เอาเด้อท่านเจ้าพ่อหำเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานมาขอขมาไดมื้อแลงให้ขึ้นให้ตื่น ให้ลุกเด้อ เฮ็ดจั่งใดดีวะ ผัวนี่เฮ็ดจั่งใดก็ปลุกจั่งใดก็บ่ลุกบ่ตื่น เฮ็ดจั่งใด พามันไปหาหมอบ่หรือจั่งใด
มึงโจมหยังล่ะนาง
กูก็กุ้มอกกุ้มใจนี่ล่ะลำไยมึงมาแต่ไส
อู้กูพาลูกกูไปหารอเหรียญมึงเป็นอีหยังมึงก็สิกลุ้มอกกลุ้มใจ
กูก็กุ้มอกกุ้มใจนี่แหล้วนกเขาผัวกูมันบ่ขันเฮ็ดจั่งใดก็บ่ลุกบ่ตื่นปลุกจั่งใดก็บ่ลุกบ่ตื่น
อือมึงคือว่าจังสัน
ก็สิว่าจั่งนั้นจั่งใดลำไยกูอดอยากมาหลายเดือนแล้วเดะมึง
ห่วย มันมีวิธีได้นางกูใส่กับผัวกูมาแล้วได้ผลพร้อม
อีหลีบ่ลำไยโอ้ยกูคือตื่นเต้นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดบอกกูแหน่
อีหลี โอ้ยก็ขอขมาหำเลยเว้ย
ขอขมาหำ
เออมึงไปลองเฮ็ดเบิงกูเฮ็ดกับผัวกูมาแล้วผ่านได้ผลเออ
บ่เฮ็ดจั่งใดแหน่มันต้องเตรียมหยังแหน่มึงบอกกูแหน่
โอ้ยดอกหมอกดอกไม้แล้วมึง
เตรียมดอกไม้แต่งคือขันห้าขันแปดจั่งซั้นบ่มึง
เออ แม่นจังซั่นล่ะไปขอขมาหำเด้อมันจังสิอันขันเด้อ
อีหลีบ่ลำไยได้ผลอีหลีบ่
โอ้ยอีหลีกูเฮ็ดมาแล้วมึงเชื่อกูนี่เออ
บ่ อุ้ยถ้าไม่ได้ผลอีหลีกูสิเลี้ยงเหล้ามึงอย่างไงเลย
เออมึงอย่าลืมได้กูบ่เอาหลายดอกเอาอันเมาหนึ่งก็พอละ
โอเคโอเคพอดีหรอกพวกกูมันกำลังนอนอยู่กูสิพาไปขอขมา
เออ เออมึง มึงถือดอกไม้ไปละบัดขมาหำมันโลด
อุ้ยจังซั่น
มันสิได้ขันมือแรกนี่มึงอุ้ย
อุ้
ช้ำมาเลยแหล้วเสื้อกูนี่
ย คันมีวิธีแบบนี้ เนี่ยสิว่ากระซุ่มกระซวยขึ้นมาแน่กูก็ได้ดนละได้ลำไย
อุ้ย นั่นล่ะมือแรกนี่มึงแตก มึงถ่าเบิ่งเออเออไปไป
กูไปก่อนกูไปก่อนซ้ำพวกกูไปก่อนไปก่อน
ว้าอีนี่
พอดีเลยผัวกำลังนอนอยู่ เอาเด้อท่านเจ้าพ่อหำเอ้ย มื้อนี้ลูกหลานมาขอขมาได้มื้อแลงให้คืนให้ลูกให้ตื่น ตื่นเด้อมื้อแลงตื่นเด้อ อดมาโดนละไดนี่อดอยากมาหลายเดือนแล้ว ให้ลูกให้ตื่นได้มื้อนี้มาขอขมาแล้ว คันขอขมาแล้วมื้อแลงบ่ขึ้นนี่ บักพริกนี่ได้สิตำท่าเจ้าเจ้าจังสิลุก เข้าใจบ่เจ้าพ่อหำมาขอขมาแล้วนี่ให้ลูกให้ตื่นเด้อมื้อแลงเด้อถ้ามื้อแลงนี่ข่อยบ่ได้นี่เจ้าเจอแท้ละเจอบักพริกข่อยแท้ละ
อีหยังล่ะ
อีหยัง
อีหยังล่ะ
เอา
จะเป็นอีหยัง
ข่อยก็มาขอขมา
ขอเขามาอีหยังอีก
ขอขมาเจ้าพ่อหำ
อุ้ยมันสิ ขำอีหยังมันสิขึ้นอีหยังเจ้าใส่ข่อยตั้งแต่ตีหาจนหอดหาโมงแรงบ่ได้พักเมื่อย
มันสิไปเกี่ยวอีหยังกันเหาอันนั้นมันสิไปเมื่อยอีหยังบ่ได้เฮ็ดเวียกอีหยังในนั่น
อุ้ยมันบ่ได้เมื่อยอยู่แต่ว่าข่อยมันเมื่อยเอกแรก
โอ้ย
ข่อยนั้นเมื่อยเอกแรงมันสิเอาเวลาได้ไปขึ้น
มันบ่ได้เกี่ยวกับเจ้าได้เท่ามันเกี่ยวกับเจ้าพ่อหำอีลำไยมันแนะนำข่อยมา
ไปอีก
อีลำไยมันบอกว่าผัวมันก็เป็นจังซี่คือกันมันว่ามันเฮ็ดวิธีนี้ได้ผลมันว่าข่อยก็เลยมาเฮ็ดนำมัน
โอ้ ยเจ้าไปเสือป่าจะไหนเจ้าไปเสือจะไหน
ว่าเชื่อจังไหนเอื้อยข่อยมันว่ามันเฮ็ดแล้วได้ผลข่อยก็เลยมาขอขมาเจ้าพ่อหำนี่
เจ้านั่นต้องให้ข่อยนอนสบายบ่ต้องให้ข่อยเฮ็ดหยังข่อยฟักพื้นชีวิตนี่อันมื้อใดก็ใส่ตั้งแต่ข่อยตั้งแต่ตีห้าจนฮอดห้าโมงแลงเสียเวลาได้มาพักผ่อน
มันแม่นอยู่บ่เฒ่า
โอ้ยเจ้าก็โพดโพเนาะโอ้ยข่อยจะไปหานอนเว้นก่อนข่อยเซามีแฮงแน่โอ้ย
เอ้าก็สิว่าจังซั่นว้าวแผลใดอีก